สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกับช่องพังดอกแก้ว family นะครับ นี่ก็มาอัปเดตบ้านน้องดอกแก้วนะครับผม ก็ขึ้นโครงขึ้นอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับผมนี่ ก็เหลือแต่ใส่สันไทยให้น้องนะครับ
ลองดูฮะ ตอนนี้ช่างกำลังพ่น
พ่นสี
ทาสี
<laughs> ทาสีนะครับ
ทาสี เตรียมที่จะมุงหลังคาแล้วครับวันนี้
วันนี้เตรียมมุงหลังคานะครับผม
มุงหลังคาเสร็จแน่นอน ถ้าช่างไม่ขี้เกียจ
<laughs> ช่างไม่ขี้เกียจเสร็จแน่นอนนะผม
เมื่อวานฝนตก
เมื่อวานฝนตก เชื่อมไม่ได้
เออ ทำไม่ได้ มุงหลังคาไม่ได้วัน พรุ่งนี้มื้อรืนเสร็จแน่นอน วันสองวันเสร็จแน่นอน
ประมาณวันสองวันนะครับ เสร็จแน่นอนนะครับผม
เลย พังอะไรชื่อเขา
พังดอกแก้ว family ครับผม
เตรียมขึ้นบ้านใหม่ บ้านใหม่ได้ ไม่เกิน 2 วัน
ไม่เกิน 2 วันนะครับ ช่างบอกมาแล้ว เรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็สันไทยนะครับ มาส่งเมื่อวานนะครับ ก็ยังค้างชำระอยู่นะครับผม <laughs> จ่ายครึ่งหนึ่งก่อน ก็ต้องไล่หากันต่อไปนะครับ สวยสดงดงามเลยนะครับ สีนี้ สวยเลยครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม จะมาอัปเดตให้แม่ๆ FC และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับผม ให้ได้รู้ได้เห็นนะครับ ได้ดูบ้านน้องดอกแก้วนะครับ ไปถึงไหนแล้วนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม